มามีโปโก
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องปัญหาท้องผูกนะคะ คำว่าท้องผูกหมายถึงลักษณะของเนื้ออุจจาระที่ออกมาแล้วแข็งกว่าที่ควรจะเป็นนะคะ ที่ควรจะเป็นเนี่ยก็คือควรจะนิ่มนะคะ ถ้าเกิดอุจจาระของเด็กที่ทานนมแม่ เราจะเห็นว่าบางทีก็เหมือนฟักซุปฟักทองนะคะ แต่ว่าเด็กบางคนอาจจะถ่ายอุจจาระทุกวันนะคะ แต่ออกมาแล้วลักษณะอุจจาระแข็งนะคะ เหมือนขี้แพะนะคะ ก้อนกลมๆเล็กๆ หรือว่าออกมาแล้วฝืดๆเหมือนดินน้ำมันนะคะ ก้อนใหญ่ๆนะคะ อันนี้เราเรียกว่าท้องผูกนะคะ ลักษณะที่ปกติก็คือถ้าออกมาแล้วลักษณะนิ่มนะคะ เหมือนยาสีฟันบีบออกจากหลอด อันนี้เรียกว่าปกติ ไม่ได้เกี่ยวกับความถี่ในการอุจจาระค่ะนะคะ บางคนอาจจะอุจจาระทุกวันนะคะ แต่ออกมาแล้วเป็นลักษณะแข็ง อย่างที่เมื่อกี้หมอบอก อันนี้เรียกว่าท้องผูก ขณะที่เด็กบางคนอาจจะหลายๆวันถ่ายทีหนึ่ง แต่ออกมาแล้วลักษณะเนื้ออุจจาระนิ่ม อันนี้เรียกว่าปกติค่ะ สาเหตุของท้องผูกเกิดจากอะไรได้บ้างนะคะ อันดับหนึ่งก็คือการกินน้ำน้อยค่ะนะคะ ในกรณีที่เป็นเด็กที่ทานนมแม่นะคะ น้ำจะมากับนมแม่อยู่แล้วนะคะ แล้วยังไม่เคยมีปัญหาเลยค่ะ ว่าเด็กที่กินนมแม่อย่างเดียว เด็กกินนมแม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน หก เดือนแรกมีปัญหาเรื่องท้องผูกนะคะ ถึงแม้จะหลายๆวันอุจจาระทีหนึ่ง แต่ว่าเนื้ออุจจาระจะปกติค่ะ ถ้าเด็กกินนมผงนะคะ เราจะต้องกินน้ำตามนะคะ ในปริมาณแต่ละคนก็หลากหลาย เราดูเนื้ออุจจาระเป็นหลักนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าให้ลูกกินน้ำเยอะขึ้นแล้ว ก็ยังอุจจาระแข็งอยู่ อันดับต่อไปก็คงจะต้องเปลี่ยนนมนะคะ อาจจะไม่ถูกกับนมยี่ห้อนี้ ลองเปลี่ยนนมยี่ห้ออื่นนะคะ ประการที่สามนะคะ อาหารบางอย่างทำให้คนบางคนท้องผูกนะคะ แต่บางคนไม่เป็นนะคะ อันนี้เราก็จะต้องไปสังเกตนะคะ ก็เช่นนะคะ ข้าวกล้อง มันฝรั่ง ฟักทอง แครอท ตับ ไข่แดง กล้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคือตอนที่กินนมอย่างเดียวยังไม่เริ่มอาหารเสริมเนี่ยก็อาจจะไม่มีปัญหาเรื่องท้องผูกนะคะ พอมาเริ่มอาหารแล้ว คุณพ่อก็คุณแม่อาจจะใส่อาหารประเภทนี้เนี่ยเข้าไปในคราวเดียวเยอะเกินไปนะคะ ส่วนอาหารที่ทำให้ถ่ายอุจจาระได้ง่าย เช่นส้ม ลูกพรุน มะละกอ แก้วมังกรนะคะ เราก็ควรจะมีการปรับความสมดุลตรงนี้ได้ เด็กมีกิจกรรมการเคลื่อนไหวมากน้อยแค่ไหนนะคะถ้าเด็กออกกำลังกายดีนะคะลำไส้ก็จะทำงานดีนะคะถ้าเด็กที่ไม่ค่อยออกกำลังกายเป็นเด็กนั่งดูทีวีหรือว่านั่งเล่นเกมเยอะก็พยายามชักชวนให้เขาไปออกกำลังกาย หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเริ่มต้นที่มีการฝึกขับถ่ายอุจจาระเนี่ยนะคะไปบังคับเขานะคะเขาก็เกิดการต่อต้านนะถ้ามีปัญหาตรงนี้เนี่ยแนะนำว่าหยุดนะคะหยุดฝึกไปก่อนค่ะนะคะก็คือถ้าลูกอยากจะถ่ายอุจจาระใน ผ้าอ้อมสำเร็จรูปเราก็ให้เขาถ่ายตรงนั้นไปก่อนให้เขาลืมความฝังใจที่ถูกบังคับไปก่อนนะคะ นมบางชนิดนะคะเช่นนมผงนะคะเพราะถ้าเป็นเด็กเกินหนึ่งปีขึ้นไปแล้วเนี่ยนะคะบางคนอาจจะยังใช้นมผงอยู่พบว่านมผงบางยี่ห้อเนี่ยใส่ธาตุเหล็กค่อนข้างเยอะก็จะทำให้ลูกมีปัญหาเรื่องท้องผูกได้กรณีนี้เราก็ควรจะเปลี่ยนไปเป็นเป็นนม ยู เอช ที หรือว่านมพาสเจอไรส์นะซึ่งไม่มีการใส่ธาตุเหล็กลงไปนะคะแล้วเราก็หาธาตุเหล็กจากอาหารแหล่งอื่นแทน โรคบางอย่างทำให้ท้องผูก เช่น โรคไทรอยด์ทำงานผิดปกติน้อยเกินไป หรือว่าเป็นโรคลำไส้ผิดปกติแต่กำเนิดนะคะ หรือว่าเป็นโรคเกี่ยวกับไขสันหลังนะ ทำให้ระบบที่ควบคุมการขับถ่ายทำงานผิดปกติ เราก็อาจจะต้องลองปรึกษาคุณหมอว่านะคะ ลองเปลี่ยนนะคะ หยุดจากนมผงที่มีการใส่ธาตุเหล็กเนี่ยไปเป็นนมกล่อง ยู เอช ที ได้ไหมนะ นมพาสเจอไรส์ได้ไหมนะคะ เพราะเหล่านี้มันก็จะไม่มีธาตุเหล็กนะคะถ้าเป็นเด็กที่โตแล้วเกินหนึ่งขวบขึ้นไปก็สามารถกินนมประเภทนี้ได้นะคะ แล้วธาตุเหล็กที่เป็นยาก็ลองปรึกษาคุณหมอว่าสามารถลดขนาดลงได้ไหม เพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องท้องผูกนะคะ กล่าวโดยสรุปก็คือนะคะปัญหาเรื่องท้องผูกนะคะ ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้เนี่ยจะทำให้เด็กนะคะมีปัญหาอย่างอื่นตามมา เช่นอาจจะปวดท้องนะคะ ปฏิเสธอาหารไม่อยากกินข้าวนะคะ ทำให้นำไปสู่การเจริญเติบโตที่ผิดปกติได้ รวมถึงอาจจะมีปัญหาเรื่องโรคบางอย่างนะคะ เช่นโรคอาจจะลำไส้ผิดปกติแต่กำเนิด หรือว่าโรคไทรอยด์ทำงานผิดปกติ หรือว่ามีปัญหาเรื่องไขสันหลังผิดปกติ อันนี้ก็จะต้องไปแก้ที่ต้นเหตุ ก็จะสามารถแก้ปัญหาเรื่องท้องผูกได้
ต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมแล้ว ต้องเตรียมทั้งถุงทั้งหนังยางตอนทิ้ง แต่เอ๊ะ MamyPoko Pants ใหม่ มีเทปติดสะดวกทิ้ง แค่ฉีก ม้วน ติด ทิ้งเลย
อืม ง่ายจัง
ผ้าอ้อมสวมใหม่ MamyPoko Pants